สิ่งที่จะเปลี่ยนแปลงใจคนได้ คนที่ยังไม่เลื่อมใสก็เลื่อมใสที่เลื่อมใสแล้วก็เลื่อมใสเพิ่มมากขึ้น นั่นก็คือจิตใจที่เพียบพร้อมด้วยความบริสุทธิ์ใจ ไม่มีกิเลสเครื่องเศร้าหมองใจ เพียบพร้อมด้วยปัญญา แล้วก็เพียบพร้อมด้วยความการุณ คือความเมตตาปรารถนาดีกับคนนั่นแหละ คุณลักษณะที่เป็นเช่นนี้ทำให้คนที่เข้าไปหา ก็อยากเข้าไปนั่งใกล้ อยากเข้าไปนั่งใกล้แล้วก็อยากจะเงี่ยโสตฟังธรรม เมื่อได้ฟังธรรมแล้วก็ฟังด้วยศรัทธา เกิดศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะฟังให้มากขึ้น บางคนใคร่จะฟังให้มากขึ้นน่ะฟังธรรม สองสามชั่วโมงเหมือนกับเวลามันผ่านไปแป๊บเดียว นั่นก็คือจิตใจเขาน้อม ตนเข้าไปหาธรรม แล้วก็จิตใจก็มีความเลื่อมใสใคร่จะฟังธรรมยิ่งขึ้นไป จึงทำให้วันเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็ว และจิตใจก็มีความสุข